Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio.
สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสัน Modern Entertain วันนี้มาพูดถึงสี่สาว BLACKPINK กันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่สาวๆเพิ่งมีการแจ้งข่าวไปหมาดๆในเรื่องของการย้ายวันจัดคอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งแรกของพวกเธอ จากวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบ ตามกำหนดการเดิม เลื่อนไปเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีหน้าแทนค่ะ โดยมีจดหมายแถลงการณ์จากทาง วาย จี Entertainment ต้นสังกัด แปลเป็นภาษาไทยความว่านี่คือ วาย จี Entertainment พวกเราขอขอบคุณด้วยความจริงใจถึงแฟนๆทุกคนที่รอคอย วาย จี Palm Stage สองพันยี่สิบ BLACKPINK The Show แต่เป็นที่น่าเสียดายที่เราต้องแจ้งว่าคอนเสิร์ตที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ มีความจำเป็นต้องเลื่อนกำหนดออกไปเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด การตัดสินใจนี้เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เนื่องจากมีการยกระดับมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พวกเราจึงอยากขอให้แฟนๆได้โปรดเข้าใจ นอกจากนี้ทางหน่วยงานท้องถิ่นที่เป็นผู้ตัดสินใจอนุมัติการใช้สถานที่จัดคอนเสิร์ตได้ออกคำสั่งไม่อนุญาตให้มีการรวมตัวเกิน สิบ คนขึ้นไปถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ซึ่งมีความเข้มงวดมากกว่ามาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมของรัฐบาลที่อยู่ในระดับ สองจุดห้า จำกัดการรวมตัวมากกว่า ห้าสิบ คน ต้นสังกัดและสมาชิกของ BLACKPINK รู้สึกเสียดายเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเลื่อนคอนเสิร์ตนี้ออกไป พวกเราจะทำงานให้หนักมากยิ่งขึ้นเพื่อแฟนๆที่รอคอย และจะมอบคอนเสิร์ตที่ดียิ่งขึ้นให้กับทุกคน สำหรับผู้ที่ซื้อบัตรจะได้รับการคืนเงินอัตโนมัติผ่านช่องทางเดิมที่ชำระเงิน โปรดติดตามข้อมูลจากอีเมลของทาง YouTube และสำหรับผู้ที่ต้องการชมคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นในวันใหม่ สามารถสมัครสมาชิกได้ด้วยวิธีเดียวกันกับที่สมัครไปก่อนหน้านี้ หลังจากที่ได้รับอีเมลยืนยันการคืนเงินเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของคอนเทนต์สำหรับสมาชิกจะสามารถรับชมได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สิบโมงเช้าของเกาหลีจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สิบโมงเช้าของเกาหลี พวกเราขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น และขอขอบคุณอีกครั้งถึงแฟนๆที่รัก BLACKPINK เสมอมา ขอบคุณบทความจาก ฮอลยูเคสตาร์ ดอท คอม ด้วยนะคะ และทาง วาย จี Entertainment ก็ได้เปิดเผยรูปภาพโปสเตอร์ใหม่ของคอนเสิร์ตออนไลน์ วาย จี Palm Stage สองพันยี่สิบ BLACKPINK The Show ขึ้นมา พร้อมกับคลิปทีเซอร์คอนเสิร์ตตัวใหม่ และวิธีการคืนค่าบัตรรวมถึงวิธีการสมัครเข้าชมคอนเสิร์ตรอบใหม่ไว้ทางช่อง YouTube ของ BLACKPINK Official ด้วยค่ะ อย่างไรสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดไปทั่วโลกรวมถึงที่ประเทศเกาหลีใต้ต่างเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงและต้องป้องกันอย่างเคร่งครัดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อว่าแฟนๆของ BLACKPINK ชาว Blink ทั่วโลกต่างเข้าใจในเหตุการณ์ความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นกันค่ะ แล้วเรามารอชมคอนเสิร์ตออนไลน์ของสาวๆกันใหม่ในปีหน้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ตามเวลาประเทศไทยก็เที่ยงวันกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามดนตรีสีสัน Modern Entertain เราจะมีสกู๊ปบันเทิงให้ได้ติดตามกันทั้งจากศิลปินไทยและต่างประเทศ มาอัปเดตด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio.